ครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ ก็ได้ไหว้สักการะสุนทรภู่ครูกวีสยามนะครับ ก็จุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ ถวายน้ำนะครับ เครื่องสักการะนะครับ
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชัยอิรัตน์เจริญสุขรับฟังคำกล่าวรายงาน มอบเกียรติบัตรและกล่าวเปิดงานตามลำดับ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
เรียนเชิญ และขอเรียนเชิญ ครูกนกวรรณพื้นชัยภูมิ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมในวันนี้ ต่อท่านประธานในพิธี เรียนเชิญค่ะ
ไปไหวไหม ไปตรงนู้นก็ลง เรียนนายชัยรัตน์เจริญสุขผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีชัยภูมิข้าพเจ้านางกนกวรรณพื้นชัยภูมิหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในนามตัวแทนคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกคนข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติข้าพเจ้าขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์การจัดโครงการเพื่อให้ท่านได้ทราบโดยสังเขปดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมและสืบทอดมรดกทางวรรณศิลป์ของสุนทรภู่ให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าและวัฒนธรรมไทย ข้อ 2 เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทยของนักเรียนรวมทั้งเพื่อยกระดับมาตรฐานการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยในสถานศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์ดียิ่งขึ้น 3. เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกด้านความคิดสร้างสรรค์มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะด้านภาษาไทยอาทิกิจกรรมการอ่านจับใจความกิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะกิจกรรมการแต่งคำประพันธ์กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ภาษาไทยกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่กิจกรรมการแข่งขันเรียงความและกิจกรรมการประกวดตัวละครในวรรณคดี 4. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย 5. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางภาษาไทยแก่นักเรียนตามศักยภาพ 6. เพื่อเชิดชูสุนทรภู่กวีเอกของไทยและของโลก 7. เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของผู้เรียนให้ตระหนักถึงความสำคัญและเห็นคุณค่าภาษาไทยตลอดจนร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นสมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติให้คงอยู่คู่ชาติตลอดไป ทั้งนี้ได้ดำเนินการจัดโครงการในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพตามความสามารถตามความคิดไทยสารศิลป์ดินแดนวรรณคดีลูกสตรีชูค่าเอกลักษณ์ไทยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเรียนเชิญนายชัยรัตน์เจริญสุขผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีชัยภูมิได้กล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทแก่นักเรียน ลำดับต่อไปเป็นเกียรติบัตรเรียนเชิญค่ะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชัยรัตน์เจริญสุขนะครับได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนครับ
โดยในการมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้นะคะ
เรียนเชิญพิธีกรทั้งสองคนตรงเบโพเดียมครับเชิญครับ ลูกเอาโพเดียมออกก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตมอบเกียรติบัตรก่อนนะครับ
ในการมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตให้ท่านประธานในพิธี มอบเกียรติบัตรเป็นชุด โดยแต่ละกิจกรรมที่จะมอบมีรางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จะขึ้นรับเกียรติบัตรพร้อมกันค่ะ รายชื่อนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรในแต่ละกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ
ผลการแข่งขันกิจกรรมอ่านจับใจความประเภทเดี่ยวชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงพรทิพย์นนท์ศรีเมืองชั้นม.1/3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงเอมิตาทองโนนแดงชั้นม.2/3 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงภูริชยาบำรุงนอกชั้นม.2/4
กิจกรรมอ่านจับใจความประเภทเดี่ยวระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวกัญญาพักชวนชัยภูมิ ชั้นม.4/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นายณชพลผาทาว่า ชั้นม.6/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางสาวจารุวรรณประกอบ ชั้นม.5/7
กิจกรรมการเขียนเรียงความประเภทเดี่ยวชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงอนันตพรนนทศรีชั้นม.2/3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงลักขิกาพิมพ์เมืองเก่าชั้นม.2/3 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงวรัญญาบำรุงชั้นม.2/5
กิจกรรมการเขียนเรียงความประเภทเดี่ยวระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวณัฐกันด่านแก้ว ชั้นม.6/7 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวพรปวีกลิ่นสุคน ชั้นม.6/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางสาวชยานันท์วงจันทึก ชั้นม.6/7
กิจกรรมแฟนพันธ์แท้วรรณคดีไทยประเภทเดี่ยวชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงจุฑามณีสบายจิตชั้นม.3/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงณติพัฒน์ทองงามชั้นม.2/7 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงพัชรกรคล่องแคล่วชั้นม.2/6
กิจกรรมแฟนพันธ์แท้วรรณคดีไทย ประเภทเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวสรันพร เวชไทยสงฆ์ชั้นม.6/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวปิยธิดาผลสุข ชั้นม.6/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางสาวปริตาชัยงาม ชั้นม.5/7
กิจกรรมแฟนพันธ์แท้ภาษาไทยประเภทเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงศิริรัตน์สลิดกุลชั้นม.1/7 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงพรทิพย์นนท์ศรีเมืองชั้นม.1/3 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงปุญญการเขียวอ่อนชั้นม.3/11
กิจกรรมแฟนพันธ์แท้ภาษาไทยประเภทเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวชนทิชาจันชัยภูมิ ชั้นม 6/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวสรันพรเวชไทยสงฆ์ชั้นม 6/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางสาวปัทมพรศรีสง่า ชั้นม 6/6
กิจกรรมอ่านทำนองเสนาะประเภทเดี่ยวระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงณัชชาชำนาญกุลชั้นม 3/11 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงลามินปทุมศรีชั้นม 2/5 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงธิดาพันธ์จิตทักษิณชั้นม 2/3
กิจกรรมอ่านทำนองเสนาะประเภทเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาววริสิตาพ่วงมา ชั้นม 4/3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวขวัญนภา ป้องขัน ชั้นม 6/7 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางสาวพรสุดาเขียวเข้า ชั้นม 4/5
กิจกรรมแต่งคำประพันธ์ประเภทคู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศ เด็กหญิงอัครินรดาเนียมนิยม และเด็กหญิงมาริอาปทุมศรีชั้นม 1/5 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงกัญญารัตน์สุขประเสริฐ และเด็กหญิงกัญญารัตน์ดวงจินดา ขออภัยค่ะ เด็กหญิงปรีชยาคุ้มพุ่มคลา และเด็กหญิงกัญญารัตน์สุขประเสริฐ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงกัญญารัตน์ดวงจินดา และเด็กหญิงมนชนกไพศาลพงษ์ชั้นม.1
และสุดท้ายกิจกรรมแต่งคำประพันธ์ประเภทคู่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ นางสาวณัฐรุจา อินนนท์ชั้นม 6/7 นางสาวลลิตาเทียมเกต ชั้นม 6/7 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นางสาวประภาวีคำเสนา ชั้นม 6/3 นางสาวรัชดาพรอำนัคมาศชั้นม 6/3 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวกิตยาศรีปราด นางสาวณัฐพรลุนชัยภา ชั้นม 4/1
ครับและในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ได้กล่าวเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยประจำปีการศึกษา 2567 ครับเรียนเชิญครับ
ท่าน รองผู้อำนวยการ ท่านหัวหน้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ท่านคณะครูที่เคารพรักทุกท่าน แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียน ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ใน การแข่งขันทักษะต่างๆในวันสุนทรภู่ แล้วก็วันภาษาไทยด้วย นะครับขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนที่ได้รับรางวัล ก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่ แสดงให้เห็นว่าพวกเรานั้นมีความ ชำนาญ มีทักษะ ที่สำคัญด้านภาษา นะครับถึงได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ครูเชื่อว่ามีการแข่งขันก็ต้องมีคู่ต่อสู้หลายคน นะเพราะฉะนั้นนักเรียนที่ไม่รับรางวัลก็ไม่เป็นไร นะครับเราก็ฝึกฝน ให้เราเก่งมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ วันหนึ่งเราก็จะได้ขึ้นมารับรางวัลในส่วนตรงนี้ เกียรติบัตรก็มีความสำคัญ นะครับในการที่เราจะได้สะสม ความดีงามเอาไว้ ให้สังคมได้รับรู้ว่าเรามีความเก่งกาจในด้านใด และสามารถสะสมเอาไปใช้ ในการยื่นขอรับรางวัลหรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ในอนาคตต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับนักเรียนที่รับรางวัลวันนี้ ปรบมือให้คนที่รับรางวัลด้วยปรบมือด้วยลูก เรา ปีเรื่องที่น่ายินดีเราก็ชื่นชมกัน วันนี้วันสุนทรภู่ ปีนี้จัดได้ตรงวัน 26 มิถุนาของทุกปี เราจะร่วมกันรำลึก ถึงคุณงามความดีของสุนทรภู่ หรือพระสุนทรโวหาร กวีเอกของประเทศไทย กวีเอกของโลก นะถ้าฝรั่งเขามี กวีดังๆอย่าง เชคสเปียร์ใช่ไหม สุนทรภู่ของเราก็คือเชคสเปียร์เมืองไทย นะที่สร้าง ผลงานด้าน ศิลปวัฒนธรรมด้านภาษาไม่ว่าจะเป็น กลอนนิทาน กลอนนิราศกาบโคลงต่างๆ ถ้าเราเคยดู มีหลายที่นะลูกนะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละคร ทุกวันนี้ก็เอาผลงานของท่านสุนทรภู่ มาแสดง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนดังสุดที่พวกเราเคยได้ยินลูกผลงานสุนทรภู่ พระอภัยมณีใช่ไหม พระอภัยมณีแล้วก็ยังมีอีกผลงานอีกเยอะแยะมากมายที่ท่านได้ รังสรรค์ผลงานดีๆเอาไว้ ท่านได้ชื่อว่าเป็นกวีเอกที่ ใช้ชีวิตอยู่ถึง4แผ่นดิน ทำไมบอกว่า4แผ่นดิน เรานับยังไงลูก เรานับการมีชีวิตอยู่ใน รัชกาลต่างๆก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลต่างๆสุนทรภู่นั้นมีชีวิตอยู่ในช่วงตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่4ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นกวี4แผ่นดิน นี่เป็นประวัติคร่าวๆและผลงานคร่าวๆที่ ครูพอจะจำได้ แล้วมาเล่าสู่พวกเราฟัง และที่สำคัญคือครูอยากให้พวกเรานั้น ได้ศึกษาเรียนรู้ ให้ถึงแก่นแท้ของ สิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้เราจัดงานเนี่ย เพื่อรำลึกถึงท่าน แต่อยากให้พวกเรานั้นได้ใส่ใจในสิ่งที่ท่านสร้าง ให้เรียนรู้ให้รู้จริงว่าการเขียนกลอนเขียนกาบเขียนโครงเนี่ย เขาเขียนอย่างไร ทำยังไงภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ แต่ลูกๆนักเรียนจะมีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญ ในการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้ถึงแก่นแท้ ของมัน อันนี้ฝากลูกนักเรียนนะครับว่าให้เรียนให้ รู้ถึงเนื้อถึงแก่น ของวิชาภาษาไทย ที่บุคคลที่ มีคุณค่าได้สร้างเอาไว้ให้กับพวกเรา นะครับที่สร้างเอาไว้ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้น นอกจากจะร่วมกิจกรรมแล้วร่วมการแข่งขันแล้วเนี่ย ยังจะต้องรู้ให้จริง รู้ให้ถึง แก่นแท้ของมันนะครับเพราะว่าวิชาภาษาไทยเนี่ย เป็นภาษาประจำชาติเราก็จริงแต่ว่าเนื้อหาของวิชาภาษาไทยนั้น มีความหลากหลายและมีความยาก หลายคนตกวิชาภาษาไทย เพราะว่าเราไม่เข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากโรงเรียนว่านอกจากจะร่วมกิจกรรมการแข่งขัน นอกจากวันนี้เราจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆที่คุณครูจัดไว้ให้ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจเรียนในวิชาภาษาไทย ให้เก่งด้วย นะครับแล้วเราจะได้ขึ้นชื่อว่าเราอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย ด้วยภาษาไทยอย่างแท้จริง อันนี้ฝากลูกนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่าน หัวหน้ากลุ่มสาระ ภาษาไทย และทีมงาน ครูในกลุ่มสาระภาษาไทยทุกท่าน และขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ และกระตุ้นสร้างความตระหนัก ให้กับลูกๆนักเรียน ในการเรียนรู้ทักษะด้านภาษาไทย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็ต่อยอดให้มีทักษะ ที่สูงขึ้นและมีศักยภาพ ก็ขอให้การดำเนินการวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเปิดโครงการกิจกรรมวันสุนทรภู่ สู่วันภาษาไทย ประจำปีการศึกษา 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยในปีนี้ด้วยค่ะ
จะแดงขึ้นแต่นี่มันจะ สีมันจะ